มันเดินไปตรงบ้านนะ มันเดินไปตรงแถวแถวบ้านนะคะ
อะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ เสียบชาแล้วใช่ไหม
อะไร อะไรอ่ะไม่รู้จัก
อะไรเหรอคะ
เมื่อกี้มันอะไรไม่รู้มันหายตัวได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย โดนแล้ววะ อยู่ตรงโทเทมนะกำลังถอนอยู่
โอ้โห แล้วผลักไม้ไม่มีใครผลักเลย
โอ้อยู่ไกลเชียว
ไหนเฝ้าไม่เฝ้าแล้ว ไหนไปเฝ้าไก่ มันแอบดูอยู่นะคะฟ้ามันแอบดูอยู่นะ
อ่ะ ไปติ เฮ้ยมันมีเห็นฮิวนะ
โอ้โหเห็นได้ไงเนี่ย โดนอีกแล้วอ่ะ
เอ้ามันไปเสานู้นว่ะมอน โอ้เซ็งเลยอะเสาอยู่ใกล้ๆมันไม่ถอนไอ้ยมันไม่เอา เฮ้ย วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย เฮ้ยมันตามเลยมอน หนีไปตรงแถวโทเทมก็ได้นะ อย่ามาแถวนี้อย่ามาแถวนี้มันตามมันอยู่มันมาหาอยู่
เอาเพื่อนโดนละเพื่อนแล้วมันอยู่แถวนี้แหละ
เพื่อนโดนแล้วเลมอนไปฮิวก่อนฮิว พยายามไปไกลๆนะเดี๋ยวเจอ มันมีลมหายได้ยินลมหายได้ยินเห็นฮิว
ทำไมอันนี้มันป้องขึ้นมา
นะ ก็มันจะได้ไม่เจ็บไง
อันนี้เอาแบบคนเห็นเลยไหม
ทั้งคนเห็นทั้งไม่เห็นรอยเท้าแล้วก็รักษาเร็ว แต่จะเปลี่ยนแล้วนะ เดี๋ยวจะเปิดโทเทมฝั่งนี้นะ เอ้ายังรักษาไม่เสร็จเหรอ เดี๋ยววิ่งไปช่วย อยู่ตู้ไปก่อนอยู่ตู้ไปก่อน มันไล่เพื่อนอยู่ด้วยไง มาแล้ว เฮ้ยมันมาแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งออกมานะ เฮ้ยมันพังไอ้นี่แล้วอะ เดี๋ยวป้าต้องไปเปิดใหม่ก่อน มันยังไม่ต้องออกมานะ
ออกแล้วอ่ะ
มันอยู่แถวนี้ไง เดี๋ยวพิวแป๊บเดียว ผมมันต้องมาแน่เลยมันจะเห็นฮิวไหมเนี่ย เฮ้ยมันไม่เห็นฮิวแน่เลยอ่ะ
ไม่ก็มันตามเพื่อน
มันพังอีกแล้ว ขยันพังโทเทมมาด้วยนะ หนีไปเลยหนูอ่ะ โอ้ยเกือบโดน หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วไปแล้ว เดี๋ยวไปเปิดโทเทมตรงนู้นก่อนมันมีจำได้มีโทเทมอยู่ตรงนี้ ไปอยู่ตรงโทเทมนะ เปิดโทเทมก่อน
ต้องเล่นระวังมากเพราะว่ามันโดนรอบ
โดนสองรอบใช่ไหม
เฮ้ยทำไมมัน
อยู่ตรงโทเทมนะ อ๋อยังไม่ได้ connect เลยก็มาไม่ได้ยินเสียง
อืม ไม่
เมื่อกี้ยังไม่ได้เปิด ว้าย ว้าย ไปแล้ว
เอาแล้ว
พอแล้วมันจะผ่านแบบนี้เดี๋ยวมันช่วยเองค่ะ
เดี๋ยวว่าคงมานี่มั้ง เฮ้ยเพื่อนไม่มาเลยวะ
ไป ฮิวไหมโอ้ยมันมา โอ้ย
โอ้ยแล้วหันไปมอง
มองทำไม
<laughs> ก็ลุ้นไงครับ
โอ้ยไฟแดงๆว่าผ่านไป เฮ้ยตื่นเต้น
ดีไม่เจ็บเนาะ
มันเจ็บนี่มีเสียง
เออ
มาแล้วเพื่อนมาแล้วโหเพื่อนจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย ป้าปั่นอยู่แถวไอ้นี่นะฝั่งนี้นะฝั่งโทเทมอ่ะ มันจะมีเครื่องปั่นแต่จะอยู่ไกลหน่อย
ฝั่งโทเทมซ้าย
ออกมานอกโทเทมแล้ว เดี๋ยวถ้าเจอมันจะคงต้องวิ่งเข้าไปในแถว พื้นที่ฟ้า เฮ้ยมาว่ะ
ไปฝั่งซ้ายแล้วไม่เป็นไร
มันพังโทเทมฟ้าแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เอาพังแล้วว่ะ
เปิดใหม่เอาเหรอ อ๋อ ก็มันหันไปดูเหมือนคนนั้นไปย่อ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  ยังไล่ท้ายอยู่นะ
ระวัง
เฮ้ยตรงนั้นพ้นเหรอ ที่เดิมเหรอ
ระวัง
อยู่ทางนี้อยู่ทางซ้ายทางซ้าย
โอ้ยมันวิ่งมาดีมันไม่ฟันมันไม่เห็น
ใจไม่นิ่ง
ไม่ใช่มันวิ่งมาแล้วถอดโทเทมอยู่ไง
พอ
โอ้ยติดนิดเดียว
พอ
มันทะลุอ่ะสิ เพื่อน หนีอย่างเดียวครับ
มาทางนี้อีกแล้วเหรอทางซ้ายอีกแล้ว
สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะขอบคุณที่เข้ามาดู
คนนี้เขาคงแบบเอาโดนอีกแล้ว
นี่มอนปั่นอยู่เสร็จพอดีเลยมาทำไมอ๋อมาให้ฮิวให้ฮิว
ให้ฮิวให้ฮิว
เอาตรงไหนอะ
ตรงนี้ตรงนี้ มันน่าจะเห็นฮิวแหละ
แต่แค่มันไม่ทำอะไร เพราะมันกำลังไล่เพื่อนอยู่นะ
โอ้ยแต่มันไปดับโทเทมได้ไงอุตส่าห์ว่าเนียนเนียนแล้วตรงนั้น Thank you
ไป เหลือเครื่องเดียวเอง
ประตูอยู่ ว่าอยู่นี่ แต่ว่ารอเปิดประตูแล้วกันมีใครจะไปปั่น
<laughs> เออเออเออ
เดี๋ยวเปิดโทเทมตรงนี้ก่อนหรือว่า อะไรนะดูแลตัวเองก่อน โดยทีไปแล้ว
ระวังมันตามมานะ
กิน
ต้องคอยขยับ เห็นไหมเห็นไหม
กัน
โอ้ย
เอา ไปเจอมันทำไมอ่ะ
งงมากมันไม่เห็นด้วยนะ อ๋อมันไล่เพื่อนอยู่
ตู้ไหม
เพื่อนมันเสร็จแล้ว
หรือว่าไปอยู่แถวแถวไอ้นี่เลยนะ นั่นไงไงเอา จ่อแล้วก็หาที่หลบไปด้วย
มีโนวันด้วย ไปทางเลมอนดีกว่า
เปิดอยู่นะครึ่งหนึ่งละ เปิดแล้ว
ไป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  โอ้ฝั่งโน้นยังเพิ่งเปิดเองอะ
เพื่อนอ่ะ หัวพุ่มหัวพุ่ม เพื่อนไง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไปแล้วไปแล้วไม่ให้ฟันหรอก
อ่านจะมาอยู่ เอ๊ะ
<laughs> โอเคสวยงามรอบนี้สวยงาม
พอดีตอนแรกมัน